สวัสดีน้องๆนักเรียนธรรมศึกษาชั้นตรีระดับมัธยมศึกษากันทุกคน วันนี้ก็จะพาตะลุยข้อสอบวิชาธรรมะนะครับจำนวนร้อยข้อนะเริ่มกันที่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ธรรมมีอุปการะมากคือข้อใดนะก็คือสติสัมปชัญญะนะฮะ มีอุปการะมากอย่างไร ก็มีอุปการะมากเพราะว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเราจะต้องใช้สตินะใช้สัมปชัญญะถ้าเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะเนี่ยมันก็จะทำอะไรเกิดความผิดพลาดเสียหายตามมานะฮะ ข้อสองความหมายของคำว่าสติคือข้อใดนะฮะ ก็คือความระลึกได้นะฮะ ความระลึกได้ ธรรมมีอุปการะมากมีสองอย่างนะครับก็คือมีสติสัมปชัญญะอันนี้จะต้องจำนะครับ อันนี้จะต้องจำข้อที่สามครับความหมายของคำว่าสัมปชัญญะคือข้อใด อ่าสติคือความระลึกได้ครับข้อที่สามก็คือสัมปชัญญะคือความรู้ตัวฮะ ความรู้ตัว ข้อสี่ความหมาย ของธรรมเป็นโลกบาลคือข้อใด ธรรมเป็นโลกบาลก็คือธรรมคุ้มครองโลกครับธรรมคุ้มครองโลกถ้า อ่ามีธรรมข้อเนี้ยโลกก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ ได้แก่อะไรก็คือหิริและโอตตัปปะนะฮะหิริโอตตัปปะ หิริ โอตตัปปะก็คือธรรมคุ้มครองโลกครับผม ข้อที่ห้าลักษณะของคนมีหิริ หมายถึงข้อใดนะหมายถึงข้อใด หิริละอายฮะละอาย นะถ้าไม่มีละอายก็รังเกียจนะรังเกียจบาป ข้อที่หก ลักษณะของคนมีธรรมเป็นโลกบาลคือข้อใดนะ อ่าก็คือละอายชั่วกลัวต่อบาปนะครับละอายชั่วตัวต่อบาป อันนี้จะต้องจำนะครับธรรมเป็นโลกบาลหรือคุ้มครองโลกก็คือหิริโอตตัปปะนะเป็นเทวธรรมนะ โอตตัปปะอ่า เป็น เทวธรรม ธรรมที่ทำคนให้เป็นเทวดานะฮะ ข้อที่เจ็ด ธรรมอันทำให้งามได้แก่ข้อใดนะฮะธรรมอันทำให้งามก็คือ ขันติ อ่าโสรัจจะนะครับขันติโสรัจจะได้แก่ธรรมอันทำให้งามขันติคืออะไรความอดทนโสรัจจะความสงบเสงี่ยมนะ ยิ้มได้เมื่อภัยมานะไม่สะทกสะท้าน อ่ามีความอดทนนะมีความสงบเสงี่ยม ข้อที่แปดลักษณะของผู้มีความงามตามหลักธรรมคือข้อใด อ่าก็คือ สงบเสงี่ยมสุภาพเรียบร้อยจิตใจเข้มแข็งอดทนอ่าถูกทุกข้อนะครับผมข้อที่แปดถูกทุกข้อนะ ข้อที่เก้า ปุพพกาลีอ่าตรงกับข้อใดข้อใดปุพพกาลีก็คือผู้ทำอุปการะก่อนครับผู้ทำอุปการะก่อน บุคคลหาได้ยากครับบุคคลหาได้ยากสองก็คือปุพพกาลีและกตัญญูกตเวทีอ่าข้อที่สิบ กตัญญูกตเวทีหมายถึงใครผู้รู้จักตอบแทนคุณนะฮะ ข้อที่ขอไข่ อ่าอันนี้จะต้องทราบนะครับปุพพกาลีคือใครกตัญญูกตเวทีคือใครนะฮะ ก็คือบุคคลหาได้ยากนะครับที่ชื่อว่าหาได้ยากเพราะคนส่วนใหญ่มีความตระหนี่นะฮะ มีความตระหนี่ สิบเอ็ดพฤติกรรมเช่นไรเป็นทุจริตอ่าเป็นทุจริตก็คือ ทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วอ่าถูกทุกข้อครับผม สิบสอง การกระทำในข้อใดเป็นกายทุจริตนะอ่าทุจริตนะครับผม พยาบาทปองร้ายพยาบาทคิดอ่าปองร้ายก็คิดร้ายหลอกลวงหลอกลวง น่าจะเป็นวาจานะ อันนี้เฉลยก็คือ นอกใจคู่ครองครับเป็นกายทุเป็นกายทุจริต สิบสามปิสุณวาจาหมายถึงการพูดลักษณะอย่างไรปิสุณวาจานี้จะส่อเสียดนะฮะ ส่อเสียด ถ้าพระรุสวาจา พระรุสวาจาเนี่ย หยาบนะฮะ เพ้อเจ้อสัมผัปปราปะนะฮะสัมผัปปราปะเพ้อเจ้อ พูดเท็จก็มุสานะฮะ ถ้าปิสุณวาจาก็อันนี้เลยฮะส่อเสียดส่อเสียด สิบสี่มโนทุจริตหมายถึงข้อใดมโนทุจริตนะฮะ มโนทุจริตมโนคือใจก็คือ พยาบาทครับผมพยาบาท มโนใจนะ อ่าใส่ร้ายปากร้ายนี่ก็วาจานะสิบห้ากายสุจริตหมายถึงข้อใดกายสุจริตนะฮะสุจริตก็คือไม่คอร์รัปชัน สิบหกวจีสุจริตในข้อใดส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี อ่าก็คือ ไม่ส่อเสียดครับไม่ส่อเสียดอ่าสิบเจ็ดการกระทำในข้อใดเป็นมโนสุจริต มโนสุจริตใจครับใจใจก็คือ คิดดีฮะสิบเจ็ด คอควายนะฮะ สิบแปด บุญกิริยาวัตถุหมายถึงข้อใด หลักการทำความดีนะฮะ เหตุให้เกิดบุญวิธีการทำบุญ หลักการทำความดีถูกทุกข้อครับผม บุญกิริยาวัตถุอย่างย่อครับมีสามก็คือทานมัยศีล ละไมภาวนามัยนะฮะ ทานศีลภาวนาอย่างย่อนะ สิบเก้าการให้ทานเป็นเครื่องกำจัดกิเลสใดทานนะ อ่าก็กำจัดมัจฉริยะ มัจฉริยะคืออะไรความ ตระหนี่ขี้เหนียวนะฮะความตระหนี่ขี้เหนียว ยี่สิบครับคนที่ถูกโทสะครอบงำจิตควรบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุใด โทสะนะ อ่าโทสะจะต้องอ่า รักษาศีลฮะรักษาศีล ยี่สิบเอ็ด การกระทำในข้อใดจะเข้าในภาวนา อ่า ให้ทานไหมรักษาศีลไหมภาวนาก็ไหว้พระสวดมนต์ครับภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์อ่ามันมีคำถามอยู่ว่า ถ้านักเรียนน่ะเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูอาจารย์เนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นทานามัยศีลมัยภาวนามัยถ้าถามลักษณะแบบนี้นะ นักเรียนเชื่อฟังพ่อแม่เราก็ตอบศีลนะตอบศีลมัยอยู่ในศีลอยู่ในกฎระเบียบนะ ยี่สิบสองธรรมที่เปรียบเสมือนวงล้อนำไปสู่จุดหมายคือข้อใด วงล้อเขาเรียกว่าจักรนะจักรวงล้อก็คือ ขอไข่นะฮะจักรสี่ ยี่สิบสามสัปปุริโสปัสสยะแปลว่าอะไรคบ นะฮะคบสัตบุรุษครับสัตบุรุษก็คือคนดีฮะคนดี สัตบุรุษคนดีคบสัตบุรุษ อันนี้อยู่ในจักรสี่นะ นะจักรสี่มีอะไรบ้างจะต้อง อ่าศึกษานะครับ ต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง อ่ายี่สิบสี่ ประพฤติเช่นไรชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ ก็คือ ละชั่วประพฤติดีฮะละชั่วประพฤติดี ยี่สิบห้าลักษณะเช่นใดเรียกว่าอคติความลำเอียงความไม่ยุติธรรมความไม่เป็นกลางอ่ะถูกทุกข้อครับ อ่าถูกทุกข้อครับผมถูกทุกข้ออคตินะฮะอคติมี ลำเอียงเพราะรักอ่าลำเอียงอ่าเพราะโกรธอ่าโทสาคติ ลำเอียงเพราะกลัว ภยาคติลำเอียงเพราะหลงโมหาคตินะฮะ ผู้พิพากษานะครับผู้ที่จะผู้ที่จะตัดสินอะไรบางอย่างเนี่ยจะต้องเว้นจากอคตินะเพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะครับ อ่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันก็เป็นเป็นฉันทานะฉันทาคติ นะฮะข้อยี่สิบหก ข้อยี่สิบหกความลำเอียงเพราะเหตุใดจัดเป็นฉันทาคติอ่า ลำเอียงเพราะรัก ยี่สิบเจ็ดลำเอียงเพราะเขลาหรือลำเอียงเพราะหลงเนี่ยเขาเรียกว่า โมหาคตินะฮะโมหาคติ อริยสัจสี่แปลว่าอะไรอันนี้จะต้องทราบนะครับผมอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐ ยี่สิบเก้าในอริยสัจสี่ ข้อใดควรกำหนดรู้นะข้อใดควรกำหนดรู้ก็คือทุกข์เนี่ยควรกำหนดรู้ สมุทัยนี่นะฮะควรละ อ่า ควรละ นิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรปฏิบัตินะฮะ สามสิบ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือข้อใดก็คือสมุทัยฮะสมุทัยตัณหานั่นเอง ตัณหา ตัณหาความอยาก สามสิบเอ็ด คำตอบในข้อใดไม่ใช่พละห้า นะไม่ใช่พละห้า อ่าพละห้ามีอะไรบ้าง มีศรัทธามีวิริยะสติสมาธิปัญญานะ ก็ศีลอ่าไม่ใช่นะฮะ พละห้าก็จะมีอยู่ พละห้าก็จะมีอยู่ศรัทธาวิริยะนะสติสมาธิปัญญา สามสิบสองวิริยะแปลว่าอะไรวิริยะก็ความเพียรนะวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สามสิบสามความตั้งมั่นอ่าความตั้งใจมั่นเป็นอะไรก็จะเป็น สมาธิฮะสมาธิความตั้งใจ ตั้งใจมั่นฮะ ต้องตั้งใจในสิ่งที่ดีนะฮะ สามสิบสี่ ปัญญาทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่รอบรู้ครับผม สามสิบห้าสาราณียธรรมสอนให้เป็นคนอย่างไร อ่าสอนให้เป็นคนอย่างไร สาราณียธรรมรู้จักสามัคคีนะฮะรู้จักสามัคคี สามสิบหกคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่าศีลสามัญญตา ก็คือศีลสามัญญตาก็คือมีศีลเสมอกันนะฮะ ศีศีละตรงศัพท์นะฮะศีละศีล สามสิบเจ็ด ทำเป็นที่ตั้งให้ระลึกนึกถึงกัน หมายถึงอะไรสามสิบเจ็ด ก็คือสาราณียธรรมนะฮะสาราณียธรรม สาราณียธรรม สามสิบแปด สามสิบแปดคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่าธรรมัญญุตา ธรรมัญญุตานะครับก็คือ อ่าธรรมัญญุตาก็คือรู้จักเหตุนะฮะรู้จักเหตุ ธรรมัญญุตา ธรรมัญญุตารู้จักเหตุอัตถัญญุตารู้จักผล อัตตัญญุตารู้จักตนมัตตัญญุตารู้จักประมาณกาลัญญุตารู้จักการปุริสัญญุตาเป็นผู้รู้จักบริษัทปุครัญ ยุตา รู้จักบุคคลนะฮะ สามสิบเก้าความเป็นผู้รู้จักการก็คือตามศัพท์ครับ รู้จักการนะฮะก็คือ กาลัญญุตานะฮะรู้จักการสี่สิบ การรู้จักกฎกติกามารยาทของสังคมจัดเข้าในปุริสธรรมใดนะมารยาทของสังคมก็คือปริสัญญุตานะครับรู้จักเข้าไปในบริษัทนะ ปริสัญญุตา
สี่สิบเอ็ด ธรรมะที่ครอบงำสัตว์โลกเรียกว่าอะไร
โลกธรรมนะโลกธรรมมีอะไรบ้างมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศอ่า นินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กันนะ ให้เป็นพิจารณาว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก สี่สิบสอง เมื่อถูกโลกธรรมครอบงำควรปฏิบัติอย่างไรนะ ก็ไม่ยินดียินร้ายฮะไม่ยินดียินร้าย สี่สิบสาม ข้อใดเป็นอนิฏฐารมณ์นะครับ อนิจนะก็อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็ได้แก่อะไรนินทา นินทา ส่วนถ้าเป็นอิทธารมณ์ล่ะอิทธา อิทธารมณ์เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนานะครับ สี่สิบสี่ การที่บุคคลจะยึดอาเหนี่ยวจิตใจกันและกันไว้ได้ควรพึ่งอะไรก็คือสังคหวัตถุสี่นะฮะ สังคหวัตถุสี่นะทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตตานะครับ สี่สิบห้า ประพฤติตนเสมอต้นเสมอปลายตรงกับข้อใดก็คือ สมานัตตตานะครับสมานัตตตา ปิยวาจาวาจาอ่อนอ่อนหวานปิยวาจาวาจาอ่อนหวานอัตถจริยาประพฤติประโยชน์นะฮะสมานัตตตาเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายทำดีเสมอต้นเสมอปลาย สี่สิบหก คำพูดในลักษณะใดเป็นปิยวาจาก่อสามัคคีเกิดไมตรีมีเหตุผลถูกทุกข้อนะครับผม นะข้อ สี่สิบเจ็ด ปุรัตถิมทิศคือทิศเบื้องหน้าหมายถึงใคร ทิศเบื้องหน้าก็ได้แก่บิดามารดานะฮะทิศเบื้องขวาครูอาจารย์นะฮะ อันนี้จะต้องไปดูว่าทิศหกมีอะไรบ้างนะฮะทิศหก สี่สิบแปด ทักขิณทิศนะ ทิศเบื้องขวาคือครูอาจารย์ครับครูอาจารย์ ครูอาจารย์มีหน้าที่อย่างไรสอนลูกศิษย์บิดามารดาห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สี่สิบเก้า อยู่ เลี้ยงกายตายทำบุญให้เป็นหน้าที่ ที่ใครควรปฏิบัติก็คือ บุตรปฏิบัติต่อมารดาและบิดานะครับ ห้าสิบ บอกทางสวรรค์ให้เป็นหน้าที่ของใครนะ ก็คือ สมณพราหมณ์ครับสมณพราหมณ์นักบวชนั่นเองนักบวช นักบวชนะฮะ อันนี้ห้าสิบข้อผ่านไปครับ อันนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าเริ่มที่ข้อหนึ่ง สติสัมปชัญญะเป็นธรรมประเภทใด ตอบก็คืออะไรฮะ อ่าธรรมมีอุปการะมากครับสติสัมปชัญญะ ธรรมมีอุปการะมากสองนะครับก็คือสติสัมปชัญญะมีอุปการะมากอย่างไรเคยบอกแล้วนะครับเวลาเราจะทำอะไรเราจะต้องใช้สติมีความระมัดระวังไม่ประมาทนะฮะ ถ้าขาดสติไปก็จะนำมาซึ่งความผิดพลาดนะ ข้อสองข้อใดเป็นลักษณะของคนมีสติสัมปชัญญะอ่าก็คือ อ่าไม่ประมาทครับไม่ประมาท ข้อสามผู้มีความรอบคอบทำงานไม่ผิดพลาดเพราะมีทำอะไร อ่ารอบคอบอ่ารอบคอบไม่ผิดพลาดก็คือ สติสัมปชัญญะนะฮะสติสัมปชัญญะ ข้อที่สี่หิริโอตปะเป็นธรรมประเภทใดฮะหิริโอตปะก็คือ อ่าธรรมเป็นโลกบาลนะครับก็คือธรรมคุ้มครองโลกนะหรือ เทวธรรม ธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดาทำคุ้มครองโลก คนจะไม่กล้าทำชั่วไม่กล้าทำผิดทำพลาดเพราะมีหิริมีโอตตัปปะนี่นะฮะ คุ้มครองโลก ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศถ้าขาดหิริโอตตัปปะนะฮะ ข้อที่ห้า ละอายต่อบาปละอายต่อบาป นะละอายต่อบาปคืออะไร ก็คือหิริฮะหิรินี่ละอายต่อบาป ข้อที่หกผู้ไม่ทำชั่วเพราะกลัวกลัวครับกลัวก็คือ โอตตัปปะนะโอตตัปปะกลัวหิริอายโอตตัปปะกลัว เจ็ดข้อใดเป็นลักษณะของขันติ ทนลำบาก ทนต่อความเจ็บป่วยทนต่อความเจ็บใจ ขันตินะความอดทน ก็คือ ถูกทุกข้อนะฮะข้อที่เจ็ด ถูกทุกข้อ แปดงามอะไรไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา งามอะไรครับ งามเสื้อผ้าอาภรณ์ไหมรูปร่างไหมผิวพรรณไหมตอบ คุณธรรมนะครับตอบคุณธรรม ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะมีขันติโสรัจจะนะฮะ ธรรมอันทำให้งามอันนี้จะต้องจำนะครับ ขันติ โส รัจจะธรรมอันทำให้งามนะธรรมอันทำให้งาม ข้อที่เก้าข้อใดเป็นความหมายของปุพพกาลีอ่า ปุพพกาลีนะฮะ ก็คือผู้ทำอุปการะก่อนครับผู้ทำอุปการะก่อน ข้อที่สิบบุคคลมักลืมบุญคุณผู้อื่นพระพุทธศาสนาจึงสอนเรื่องใดไว้ สอนเรื่อง ความ กตัญญูนะฮะความกตัญญูกตเวทีนะฮะ บุคคลหาได้ยากสองนะครับก็จะ บุคคลหาได้ยากสองนะครับก็คือ อ่า ปุพพกาลีและกตัญญูกตเวทีหาได้ยากเพราะว่าคนส่วนใหญ่มีความตระหนี่ อ่ามีคนอื่นมาทำดีบางทีก็ไม่อยากตอบแทนอย่างเงี้ยเขาชื่อว่าหาได้ยากนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักบุญคุณนะฮะรู้จักบุญคุณและรู้จักตอบแทนนะครับรู้อุปการะที่คนอื่นทำต่อเราแล้วเราก็รู้จักตอบแทน ทุจริตสามหมายถึงประพฤติอย่างไรฮะทุจริตนะฮะทุจริตก็คือ ทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว งองูนะฮะงองู สิบสองข้อใดเป็นกายทุจริตอ่าสิบสองกายทุจริตคืออะไรฮะ คอร์รัปชัน สิบสามวจีทุจริตฮะข้อใดเป็นวจีทุจริตก็คือ อะไรฮะโกหกสินะฮะ โกหกนะฮะ สิบสี่ครับข้อใดเป็นมโนอ่ามโน มโนก็ใจร้ายครับผมใจร้าย สิบห้า สุจริตสามหมายถึงการประพฤติอย่างไรคิดดีทำดีพูดดีอ่า ก็คือถูกทุกข้อนะฮะ งองูคิด พูดทำดีนะทำพูดคิดดี สิบหก ข้อใดเป็นกายสุจริตอ่ากายสุจริตฮะก็คือ ไม่คอร์รัปชันนะไม่คอร์รัปชัน สิบเจ็ดข้อใดเป็นวจีสุจริตฮะวจีสุจริตก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้ออ่ะถูกทุกข้อนะฮะ ถูกทุกข้อ สิบแปดข้อใดเป็นมโนสุจริตอ่าไม่โลภอ่า ใจครับไม่พยาบาทก็เกี่ยวกับใจไม่ปองร้าย ก็เกี่ยวกับใจเพราะฉะนั้นอ่าถูกทุกข้อสิบแปดถูกทุกข้อสิบเก้าบุญกิริยาวัตถุหมายถึงข้อใด นะบุญกิริยาวัตถุนะฮะบุญกิริยาวัตถุก็คือ วิธีการทำความดีนะฮะวิธีการทำความดี ยี่สิบตั้งตู้ปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า จัดเข้าในอะไร นะครับก็คือจัดเข้าในทานนะฮะ บุญกิริยาวัตถุนะฮะบุญกิริยาวัตถุเนี่ยจะมีอยู่ สามก็คือมีทานนามัยมีศีลมีภาวนานะฮะ ทานศีลภาวนาทานนามัยก็รู้จักให้นะแบ่งปัน ยี่สิบเอ็ดการทำบุญ อ่าแบบประหยัด ฝึกหัดกายตรงกับอะไรนะยี่สิบเอ็ดก็คือ ฝึกหัดกายวาจานะก็คือศีลครับศีลนะฝึกหัดกาย และวาจาด้วยนะครับ ยี่สิบสองการสวดมนต์ก็คือภาวนาฮะสวดมนต์นะสวดมนต์ก็คือ ภาวนานะฮะ ยี่สิบสาม ท่านเปรียบธรรมใดดุจล้อนำไปสู่ความเจริญนะยี่สิบสามก็คือจักธรรมนะจักธรรม จักธรรม อ่ามีอะไรบ้างต้องไปศึกษาดูนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะ ยี่สิบสี่ข้อใดเป็นความหมายของอัตตสัมมาปณิธินะฮะอัตตสัมมาปณิธิก็คือการตั้งตนไว้ชอบนะ การตั้งตนไว้ชอบ คอควายนะ ก็จะมี ปฏิรูปเทสวาสะนะ สัพปริโสปัสยะอัตตสัมมาปณิธิแล้วก็ปุเพกตปุญญตานะปุเพกตปุญญตาความเป็นผู้ทำความดีไว้ในกาลก่อน ยี่สิบห้าเมื่ออคติเกิดขึ้นทำลายอะไรอคติเกิดขึ้นก็เมื่อมีความลำเอียงก็มันก็จะเกิดความไม่ยุติธรรมนะ อคตินะอคติ ยี่สิบหกความลำเอียงเพราะเหตุใดจัดเป็นโทสาคตินะโทสาคติก็คือ ความเพราะความเกลียดชังนะ ขอไข่นะ ยี่สิบเจ็ด ลำเอียงเพราะกลัวตรงกับข้อใดนะกลัว กลัวก็คือ อ่าพยานะพยา อันนี้หลงนะโมหะหลง อันนี้เกลียดชังหรือว่าโกรธก็ได้ฉันทานี่รักนะฮะลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะเกลียดชังลำเอียงเพราะโกรธอ่าลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนะ อันนี้ต้องจำนะฮะฉันทารักอ่าโทสะโกรธโมหะหลงอ่าพยาก็กลัว ยี่สิบแปดความจริงอันประเสริฐคืออันนี้จะต้องทราบนะครับอริยสัจสี่นะฮะ ยี่สิบเก้าทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยให้ทุกข์เกิดก็คือ สมุทัยนะครับก็คือตัณหานะตัณหา อ่าตัณหาควรละ ควรละ อันนี้มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็ควรปฏิบัตินะ สามสิบทุกข์ในอริยสัจสี่เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากตัณหา สามสิบเอ็ดอยากมีกำลังใจ อ่าก็ควรกำลังอะไรคือกำลังครับก็คือพละกำลังฮะ พละกำลัง สามสิบสองความเชื่อฮะความเชื่อ ความเชื่อในเรื่องใดจะเป็นศรัทธาภาระอ่าเชื่อในสิ่งที่มีเหตุมีผล เชื่อเรื่องกรรมครับผมเชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องกรรมสามสิบสาม คนกล้าที่จะละชั่วทำดีจัดมีพละธรรมอะไรฮะกล้าวิริยะกล้าความเพียรนะความเพียร สามสิบสี่คนไม่ประมาทอ่า คนไม่ประมาทนะไม่ประมาทพลั้งเผลอ เขาเรียกว่ามีสตินะมีสติมีความรอบคอบนะครับผมมีความรอบคอบ สามสิบห้าธรรมใดส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี สามัคคีก็คือสาราณียธรรมนะ สามัคคีก็สาราณียธรรมนะสาราณียธรรม สามสิบหกคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่าสาธารณโภคีนะ สาธารณโภคีก็คือได้สิ่งใดมาก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะแบ่งปัน ก็งองูฮะสาธารณโภคีรู้จักแบ่งปัน อ่ามีศีลเสมอกัน อ่าศีลสามัญญตาเห็นตรงกันก็ทิฏฐินะ ถ้ามีคำว่าทิฏฐิก็คือเห็น ทิฏฐิสามัญญตา สามสิบเจ็ดข้อใดคำตอบในข้อใด สามสิบเจ็ดคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่าทิฏฐิสามัญญตาก็คือเห็นตรงกันนะครับ เห็นตรงกัน ทิฏฐิสามัญญตามีคำว่าทิฏฐิอยู่ สามสิบแปดคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่าอัตถัญญุตานะ อัตถัญญุตา ก็คือรู้จักผล อัตถัญญุตา รู้จักผล นะ ธรรมันเนี่ย อ่าธรรมัญญุตา อ่ารู้จักเหตุครับ อัตถัญญุตาก็รู้จักผล อัตตันนะอัตตัน อัตตัญญุตาอ่ารู้จักตนอันนี้มัตตัญญุตาฮะมัต ตัญญุตา มัตตัญญุตานะ อ่าสามสิบแปดขอไข่สามเก้า ความเป็นผู้รู้จักตนก็คือ อ่ามีคำว่าตนอัตตตนก็คือขอไข่ครับ สี่สิบคำตอบในข้อใดเป็นความหมายของคำว่ามัตตัญญุตามัตตัญญุตารู้จักประมาณนะรู้จักประมาณ มัตตัญญูรู้จักประมาณ สี่สิบเอ็ดธรรมที่ครอบงำสัตว์โลกเรียกว่าโลกธรรมนะโลกธรรม อ่าโลกธรรมมีอะไรบ้าง มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์อันนี้คือโลกธรรมธรรมที่มีอยู่คู่กับโลกนะ อันนี้สา สี่สิบสองนินทาคู่กับอะไรนินทาคู่สรรเสริญ อ่าสุขคู่กับทุกข์นินทาคู่สรรเสริญมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สี่สิบสามผูกเรือใช้เชือกผูกใจใช้สังคหวัตถุนะสังคหวัตถุ หลักธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรียกว่าสังคหวัตถุนะ สี่สิบสี่ผู้ที่เห็นประโยชน์คนอื่นมากกว่าประโยชน์ของตนควรพึ่งทำอะไรก็คือ อัต อัตถจริยานะครับสี่สิบห้าทิศในกิหิปฏิบัติมีเท่าไหร่มีมีหกนะครับผม ทิศมีหกทิศคือ ด้านหรือข้างที่ปรากฏให้เราเห็นนะ มารดาบิดาจัดเป็นทิศอะไรก็คือ ปุรัตนะครับปุรัต ปุรัตถิมทิศอ่าก็ได้แก่ทิศตะวันออกทิศเบื้องหน้านั่นเองทิศเบื้องหน้า อันนี้ทิศเบื้องขวาคือครูอาจารย์ทิศเบื้องหลัง อ่าบุตรภริยานะ ทิศเบื้องบนก็สมณะ สมณชีพราหมณ์นะครับ ทิศเบื้องหน้ามารดาบิดาทิศเบื้องขวาครูอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายญาติมิตรทิศเบื้องหลังก็บุตรภริยานะ อันนี้ขวา ขวาครูอาจารย์ทิศเบื้องหลังปัจฉิมในเบื้องหลัง อันนี้เบื้องบนนะ บนสมณพราหมณ์ สี่สิบเจ็ดกิจห้าอย่างที่มารดาและบิดาอนุเคราะห์บุตรธิดาข้อใดสำคัญที่สุดก็คือให้ทำดีให้ทำดี สี่สิบแปด กิจที่ศิษย์พึงปฏิบัติต่อครูอาจารย์ตามหลักกิหิปฏิบัติคือข้อใด ยืนขึ้นตอนรับนะ ยืนต้อนรับนะยืน สี่สิบเก้า อยู่เลี้ยงกายตายทำบุญให้เป็นหน้าที่ของใคร อ๋อ อันนี้ ก็คือบุตร ก็คือบุตรมารดาบิดานะ เป็นหน้าที่ของบุตรที่จะพึงปฏิบัติต่อ อ่า มารดาบิดา ห้าสิบ หน้าที่ของสามีปฏิบัติต่อ ภริยาคือข้อใดนะ ก็คือ ยกย่องไม่ดูหมิ่นไม่นอกใจ ถูกทุกข้อนะครับผม ร้อยข้อจบนะครับผม ร้อยข้อเป็นอันผ่านไปนะครับ